สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Champ Life Review นะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำคลิปของผมนี่เองนะครับ หลายคนนะครับมีคำถามว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องมีการใช้กล้องหลายกล้องนะครับในการที่จะถ่ายคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าเวลาที่เรามีคลิปหรือมีกล้องหลายๆตัวนะครับที่เราใช้ในการถ่ายทำคลิปนะครับ ถ้ามีหลายตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีนะครับ ซึ่งจะทำให้เวลาที่เราตัดต่อวิดีโอของเราเข้ามาเนี่ยครับจะทำให้คลิปเราเนี่ยดูไม่น่าเบื่อนั่นเองนะครับ วิธีการนี้ต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่ดีนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีความพร้อมนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับ หรือว่าผู้ช่วยนะครับ เราก็จะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆ ในการที่จะใช้ในการที่จะตั้งกล้อง เช่น สมมุติว่าเราทำงานคนเดียวนะครับ มีสองกล้องนะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือก็ต้องมีกล้องสองตัวใช่ไหมครับ มีขาตั้งกล้องด้วยนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถกำหนดหรือตั้งมุมกล้องเอาไว้ล่วงหน้านะครับ เพื่อว่าเวลาที่เราเนี่ยทำการถ่ายคลิปเนี่ยครับ ก็สามารถตัดสลับนะครับ หรือเปลี่ยนมุมมองนะครับ ซึ่งจะทำให้คลิปเราเนี่ยไม่น่าเบื่อนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีแค่กล้องกล้องเดียวนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากให้เริ่มจากกล้องกล้องเดียวก่อนนะครับ โดยการที่เราเนี่ยเราอาจจะมีการถ่ายคลิปต่อเนื่องไปยาวๆนะครับ อาจจะมีวิธีการตัดสลับนะครับ โดยวิธีการตัดสลับเนี่ยเราก็แค่ใช้กล้องกล้องเดียวของเรานี่แหละในการตัดสลับนะครับ ก็ผมจะมาบอกวิธีการนะครับว่าการใช้กล้องเดียวนะครับ และทำให้คลิปเราเนี่ยดูไม่น่าเบื่อนะครับ มีวิธีการอย่างไรไปชมคลิปกันนะครับ มาแล้วครับกับวิธีการนะครับที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแค่กล้องกล้องเดียวนะครับ แต่อยากให้คลิปเราเนี่ยครับดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับก็ต้องพูดให้เก่งก่อนเนาะ <laughs> อันดับแรกเลยนะครับ เรามีกล้องกล้องเดียวนะครับ เราก็พยายามถ่ายคลิปของเราเนี่ยครับและหรือวิธีการพูดของเราเนี่ยให้ดูน่าสนใจก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งถ่ายยาวๆเลยนะครับ พอเราถ่ายไปนะครับ เราอาจจะมีการพูดสิ่งต่างๆนานานะครับ ในช่วงที่เรามีการพูดถึงนะครับ สิ่งที่สำคัญหรือเป็นไฮไลท์ของคลิปเรานะครับ เราก็ให้ตัดสลับนะครับ ก็คือให้ทำการครอปภาพนะครับ อย่างเงี้ยครับ ผมจะวิธีการ ผมพูดถึงสิ่งสิ่งของสิ่งหนึ่งนะครับ ผมกำลังจะเน้นคำครับ ผมก็จะบอกว่า ผมกำลังจะพูดถึงสิ่งนี้นะครับ ผมกำลังจะพูดถึงสิ่งนี้นะครับ ก็จะเน้นคำไปนะครับว่าผมกำลังพูดถึงสิ่งนี้เนี่ย ผมก็จะครอปภาพของผมครับที่มีจากการถ่ายกล้องกล้องเดียวนะครับ เข้าไปนะครับ ให้ดูเน้นคำหรือเน้นความน่าสนใจ ของคำพูดในช่วงที่เรากำลังจะพูดอยู่นั่นเองนะครับ เราก็ใช้วิธีการครอปภาพนะครับในการสลับตัดสลับเข้าไปเพื่อให้คลิปเราดูน่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นวิธีการแรกนะครับ วิธีการที่สองครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำก็คือว่าเวลาที่ผมมีการพูดถึงสิ่งของสิ่งใดหรือกำลังพูดถึงอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ผมจะ Insert ภาพขึ้นมา เพื่อให้ผู้ชมครับสามารถเห็นภาพหรือเห็นอุปกรณ์กำลังที่ผมกำลังพูดถึง เช่น ผมพูดถึงกล้องถ่ายรูปนะครับ ผมอาจจะพูดถึงดินสอปากกาอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะโชว์รูปขึ้นมาว่าเป็นกล้องอย่างนี้นะครับ แล้วก็โชว์เป็นรูปปากกาอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเวลาที่เราพูดถึงนะครับ การ Insert ภาพเนี่ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องนะครับ ซึ่งจะทำให้คลิปเราเนี่ยครับดูน่าสนใจมากขึ้นอีกหนึ่งวิธีการนะครับ อันดับสามนะครับ ก็คือการใช้วิธีการตัดภาพแบบ Picture in Picture นะครับ วิธีการคล้ายๆกับวิธีการที่สองเลยนะครับ จากวิธีการที่สองนะครับ เวลาที่เราพูดถึงในช่วงไหนนะครับ เราก็จะตัดภาพมาเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นภาพที่เต็มๆที่ไม่ได้ไม่ได้มองเห็นตัวเราอยู่ในนั้นนะครับ แต่วิธีการที่สามที่ผมกำลังบอกนะครับ ก็ทำวิธีการคล้ายๆกันกับวิธีการที่สองเลยนะครับ ก็คือการทำ Picture in Picture นั่นเองนะครับ ก็คือเวลาที่ผมพูดถึงกล้องนะครับ ผมก็จะ Insert กล้องขึ้นมาเป็นภาพเล็กๆนะครับ อาจจะอยู่มุมใดมุมหนึ่งนะครับของตัวคลิปของเรานะครับ เราพูดถึงดินสอนะครับ เราก็อาจจะให้ดินสอนะครับปรากฏขึ้นมาในตัวของคลิปนะครับ อาจจะเป็นฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราต้องการที่จะ insert ภาพหรือทำ Picture in Picture นะครับในรูปแบบไหนนะครับ ซึ่ง สาม วิธีการนี้ครับผมว่ามันเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ และเราเนี่ยก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนกับการซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ แล้วก็เป็นมุมมองในการทำงานของผมนะครับ ที่ใช้ในการทำคลิปต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็หวังว่านะครับสามตัวอย่างนี้นะครับที่ผมมายกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาวิธีการทำให้คลิปเราเนี่ยดูน่าสนใจนะครับ ผมว่าวิธีการเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอุปกรณ์อะไรมากมายนะครับ เราก็แค่นำสิ่งที่เรามีอยู่นะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก่อนนะครับ ถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยเรามีงบมากขึ้นนะครับ เรามีงบที่จะลงทุนในการทำคลิปมากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถซื้ออุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมาทำคลิปของเราในดูมีคุณภาพที่ดีขึ้นได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละคนนะครับ ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ